ผู้สาวขี้ดื้อเด้อจ้าเดี๋ยวจะพามาดูคีบอ้อย ไปไปนั่นไงนั่นไงรถคีบเรา เห็นบ่รถคีบคอยนะนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาสวัสดีเพิ่นแน่
อากาศเย็นเย็น
อากาศเย็นบักคัก บรรยากาศได้เลยจ้า วันนี้มาคีบอ้อยได้แล้วซาลีหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดู นู่น ซาลีหนึ่งจอดอยู่พุ่น นี่ใส่อีกใส่หกล้อ ใส่หกล้อต่อ นั่นนั่นเบิ่งเบิ่งวิธีคีบวิธีคีบอ้อย พาเถอะ อุ้ยหน้าข่อยสิวหลายหลาย <laughs> ข่อยมื่นใบอ้อย ข่อยมื่นใบอ้อยเด้อพุ่นเห็นบ่รถคีบ เอากล้องข่อยคือมืดนั่นเด้นั่นเด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ ขีดใส่หกล้อ ไปเก็บอ้อยกันจ้า เอาอันนี้คือเหลือหลายแท้ สาวขี้ดื้อผู้ขี้ลายสิพามาหยังน้อ พามาเก็บอ้อยนี่ล่ะจ้า เวียกบ่อึด หลายคัก เวียกเราเยอะมากขุนนะ มึงดูปุ่นน่ะตัดแล้วแล้วขีบมายังบ่เบิด มืดแล้วมืดแล้ว แต่เราก็ยังทำอยู่ ให้จำน้องในน้ำ ผู้มาส่งทาง ได้มาสู่เคียงข้าง ม่วนบ่ข่อยร้องเพลงม่วนบ่ ไปกับบ้าบ้าบ้าสิล่ะ มักบ่ล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถคีบ เขาคีบกันยังไงคีบอ้อย ปะ ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมารอบนี้ก็ นี่ไง เห็นบ่ คีบใส่หกล้อเด้อ กล้องข่อยคือมืดแท้ เปิดไฟกันเด้อพี่น้องแมว เอาข่อยเปิดแล้วตุน มันคือมืดอยู่สั่น เห็นปะ คีบใส่หกล้อจ้ะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นแต่สิวข่อยนั่นล่ะ <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผู้สาวขี้ดื้อสิพามาเบิ่งใหม่เด้อ เดี๋ยวสิไลฟ์เดี๋ยวสิไลฟ์สด เอ้ยสิอั่นถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆดอกจ้า ติดตามกันแหน่เด้อ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ลงแล้ว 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 เปิบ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  บรึม ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามผู้สาวขี้ดื้อหน่อยดู